นี่คือรถตู้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในเมือง นี่คือรถตู้ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ที่คล่องตัวที่สุดในเมือง เพราะมันมีขนาดเล็กและสามารถจุสินค้าได้ประมาณสูงสุดถึง สามพันแปดร้อย ลิตร บรรทุกน้ำหนักได้มากถึง เจ็ดร้อย กิโลกรัม นอกจากนี้มันยังสามารถวิ่งไกลถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที ซี และมันก็คือรถไฟฟ้า BYD ที สาม สองพันยี่สิบสอง ที่มีการออกแบบค่อนข้างเรียบง่าย ตามสไตล์รถเชิงพาณิชย์ที่เหมาะสมสำหรับการส่งสินค้าทั่วไป ซึ่งจะเป็นรถตู้บานทึบติดตั้งบานประตูแบบสไลด์สองด้าน เพื่อความสะดวกต่อการส่งสินค้า ด้วยขนาดมิติตัวถังความยาวเพียง สี่พันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ส่วนล้อลอยนั้นจะเป็นขนาด สิบหก นิ้ว ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร และตัวรถนั้นสามารถวิ่งไกลสูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ด้วยขนาดความจุของแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที ซี ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นดูกว้างขวางและมีการออกแบบที่เรียบง่าย มาพร้อมกับหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงคอนโซลกลาง ม่านวัดที่แสดงผลแบบดิจิตอลขนาด สี่จุดสาม นิ้ว เบาะนั่งนั้นจะเป็นแบบสองที่นั่งพร้อมที่พักแขน นอกจากนี้ตัวรถยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีในด้านความปลอดภัย อาทิเช่นถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบแจ้งเตือนเข็มขัดนิรภัย เสียงเตือนคนเดินถนนเมื่อรถวิ่งความเร็วต่ำกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเซ็นเซอร์แจ้งเตือนขณะถอยหลัง สี่ จุดเป็นต้น สำหรับราคาจำหน่ายของเจ้า BYD ที สาม สองพันยี่สิบสอง นี้มีเพียงรุ่นเดียวกับราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และนี่ก็คือรถไฟฟ้าที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ BYD ที สาม ที่เหมาะสมสำหรับการบรรทุกสินค้าไปตามสถานที่ในเมือง เพื่อการประหยัดต้นทุนและค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นในอนาคต และสำหรับเพื่อนๆนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับเจ้า BYD ที สาม ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ